<c oughs> แอนตี้ทั้งหลายเห็นข่าวนี้เราเรียกได้ว่าต้องหนาวหนาวร้อนๆไปตามกันครับต้องบอกว่าคดีเหลียงเซินกับลิซ่าแบ็คพิงนี่พลิกไปพลิกมาอย่างกับซีรีส์เพนท์เฮาส์เลยนะสุดท้ายคนไ้า์ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนคนไทยด้วยกันเองเนี่แหละหลังจากมีพลเมืองดีออกมาเปิดเผยว่าแฮชแท็กโจมตีลิซ่าแบ็ค์พิงเนี่ยเกิดแค่ในไทยเท่านั้นครับประเทศอื่นทั่วโลกเขาติดแฮชแท็กให้กำลังใจลิซ่ากันล่าสุดเพจดังนะครับเขาก็เปิดเผยว่า YG เนี่ยเคยยื่นฟ้องบุคคลเหล่านี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วในอดีตฟ้องทีีเเดดยยยววว57คนรล,ล้ แล้วก็ฟ้องเงีย,งยบๆด้วยนะค่อยๆเก็บรวบรวมหลักฐานไปไม่ได้เป่าประกาศออกมาก่อนว่าจะฟ้องใครบ้างไม่ฟ้องใครบ้างส่วนราคาเสียหายนี่ก็มีตั้งแต่1 0ถึง200ล้านวอนเชียวนะครับตีเป็นเงินไทยเข้าๆก็หลักร้านบาททีเดียวแลสะส่ับใครที่อยู่เมืองไทยก็ใช่ว่าจะรอดง่ายๆเพราะก่อนหน้านี้ในเดือนกุมภาพันธ์ทางลิลี่ทีมนะครับก็ได้ตั้งทีมกฎหมายขึ้นมาเพื่อคอยส่งเรื่องให้ YG Entertainment โดยตรงอีกด้วยแอนตี้ได้ฟังแบบนี้คงเครียดละครับ พูดถึงซีรีส์เรื่องเพนเฮาส์นะฮะก่อนหน้านี้น้องลิซ่าแบล็กพิงค์เคยเออกมาเปิดเผยด้วยครับว่าเธอกําลังติดเรื่องนี้อย่างมากแล้วก็พยายามขยันขยอให้พี่จีซูแบล็กพิงค์เนี่ยดูด้วยกันด้วยนะฉันเหนได้กับทุกคนจ้าเนาะแต่พี่จีซูก็ตอบว่ายังไม่ได้ดูสักทีสำหรับหลายคนที่เฝ้ารอวันเกิดของน้องลิซ่าแบล็กพิงค์อยู่ก็ไม่ต้องห่วงครับแอนตี้ได้อกแตกตายแน่งานนี้หลายประเทศจัดให้เธออย่างยิ่งใหญ่รูรอ,อย่างที่นิวยอร์กสหรัฐเมกาครับเขาจัดที่ไทม์สแควร์นะซ ถ้าราคาต่อปีก็จะตกอยู่ที่เหมารวมร้อยกว่าล้านบาทเท่านั้นเองครับในขณะที่รัสเซียเนี่ยก็ไม่แพ้กันจัดที่ศูนย์การค้านะครับระหว่างวันที่2 2ถึง29มีนาวนกลับมาแถวประเทศไทยเช่นเวียดนามกันบ้างครับไม่น้อยหน้าใครทั้งสิ้นจัดที่ศูนย์การค้าเมืองโฮจิมินนะซึ่งอาคารที่จัดเนี่ยชื่อว่าวินคอมอยู่บนถนนแลนด์มาร์คเป็นหนึ่งในอาคารที่สูงที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยครับและสูงอันดับที่15ของโลกอีกด้วยเรียกได้ว่าค่าเช่าคงแพงหูฉีกทีเดียวละ ยังไม่หมดครับในขณะที่เกาหลีก็มีเช่นเดียวกันเขาจัดตามโรงพยาบาลสัตว์นะครับเป็นรูปลิซ่าอุ้มแมวก็เพราะว่าน้องลิซ่านั้นรักแมวมากๆนั่นเองครับเห็นแบบนี้เราก็ชื่นใจนะแต่ก็เชื่อว่าใครๆหลายคนเนี่ยกำลังรอเซอร์ไพรส์จากฝั่งจีนอยู่เพราะว่าจีนเนี่ยเขาจัดยิ่งใหญ่กว่าใครที่ไหนทุกปีจริงๆนะฮะอ๋อลืมไปครับในประเทศไทยก็มีเช่นเดียวกันจัดผ่านเอกลักษณ์ของไทยไม่ใช่ใครที่ไหนรถตุกๆนั่นเองนะครับใครมีโอกาสได้นั่งก็ฝากถ่ายรูปไปด้วย <laughs> oh, wow.